อ่ะก็จะพามาดูที่เรื่องของบอนด์ไทยนิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยบอนด์ไทยก็กำลังผันผวนเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีสิ่งที่คุณรุ่งเรืองสงวนเรืองค่ะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโส สายงานวางแผน global market จากกรุงศรีนะคะ ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดพันธบัตรไทยค่ะ ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีความเปราะบางมากขึ้น และปัจจุบันยังคงมีความไม่แน่นอนสูงจากความเสี่ยงในหลายด้าน หลังจากความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์เมื่อปฏิบัติการของสหรัฐในเวเนซุเอลา และการเพิ่มงบประมาณกลาโหมยุโรปและญี่ปุ่น ก็เลยทำให้เกิดแรงขายพันธบัตรระยะยาวทั่วโลกนะคะ อันนี้เนี่ยสะท้อนผ่านในช่วง สอง วันก่อนหน้าค่ะ ก็คือตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม ตลาดพันธบัตรทั่วโลกรวมถึงไทยได้รับผลกระทบจากแรงขายบอนด์สหรัฐ และมีแรงขายพันธบัตรไทยกว่า เก้าพัน ล้านบาท โดยเฉพาะในพันธบัตรระยะยาวรุ่น สิบ ปีค่ะ ก็ทำให้บอนด์ยิลด์ สิบ ปี ปรับตัวสูงขึ้นใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อพันธบัตรไทย โดยเฉพาะพันธบัตรระยะยาวรุ่น สิบ ปี เนื่องจากการประมูลพันธบัตรรัฐบาลวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท โดยต่างชาติก็มีแรงซื้อสุทธิราว แปดพัน ล้านบาทด้วยกันในตลาดพันธบัตรไทยทั้งหมด ซึ่งเป็นพันธบัตรระยะยาว เจ็ดพัน ล้านบาท ทำให้บอนด์ยิลด์พันธบัตรระยะยาวรุ่น สิบ ปีค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้า แต่ว่าปรับสูงขึ้นมาจาก หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเธอบอกนะคะบอกว่าตลาดพันธบัตรไทยเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะทรงตัวแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้าง เรามองตลาดพันธบัตรโลกพยายามทรงตัวอย่างเช่น พันธบัตรระยะยาวของญี่ปุ่นเริ่มสงบลง หลังจากแรงขายแต่ว่ายังคงมีความไม่แน่นอนจากการเมืองญี่ปุ่น ที่อาจจะมีการใช้นโยบายการคลังกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นหลังการเลือกตั้ง ซึ่งอาจจะทำให้ยิวพันธบัตรระยะยาวปรับตัวขึ้นทั่วโลก แต่ว่าการประชุมที่ดาวอสค่ะก็สร้างความกังวลต่อนักลงทุนนะคะจากความขัดแย้งที่ยังทำให้ไม่กล้าตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากนัก แล้วก็รอติดตามสถานการณ์หลังจากสหรัฐไปถึงนะคะ คุณรุ่งเนี่ยกล่าวด้วยบอกว่า ถ้าดูแนวโน้มตลาดพันธบัตรไทยแล้วก็บอนด์ยิลด์ไทยยังคงมีความเสี่ยง ถ้าหากว่าสหรัฐมีแรงขายพันธบัตรระยะยาวอีกระลอกหนึ่ง บอนด์ยิลด์ไทยน่าจะปรับขึ้นตาม แต่เรามองว่าแม้ยิลด์พันธบัตรไทยจะได้รับผลกระทบจากตลาดโลก แต่ตลาดพันธบัตรไทยถือว่ามีความเสี่ยงน้อย เนื่องจากว่าสภาพคล่องในระบบการเงินไทยยังคงดีอยู่ แล้วก็ยิลด์ที่ปรับขึ้นเป็นไปตามทิศทางโลก ไม่ได้มีการบ่งชี้ถึงการขาดเสถียรภาพของตลาดไทย เพราะว่ายังมีสัดส่วนการถือครองพันธบัตรไทยของนักลงทุนต่างชาติอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถือพันธบัตรระยะยาวอยู่นะคะ
ครับส่วนทางด้านของคุณสรพลวีระเมธีกุลซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนของหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเกิดปรากฏการณ์เทขายพันธบัตรเกิดขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะแรงขายทำกำไรจากฝั่งยุโรปที่ถือครองพันธบัตรสหรัฐสูงถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองสาเหตุมาจากความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับยุโรปที่อาจนำไปสู่มาตรการตอบโต้ทางภาษีอย่างรุนแรงซึ่งคาดว่ามันจะฉุดรั้ง จี ดี พี ของประเทศในแถบยุโรปลดลงเฉลี่ยประเทศละประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้บอนด์ยิลด์สหรัฐปรับเพิ่มขึ้นแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุด หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นอีกตามความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ ขณะที่ในส่วนของตลาดพันธบัตรไทยเรื่องนี้คุณสรพลบอกว่านักลงทุนต่างชาติเริ่มเทขายออกมาเช่นกันเนื่องจากขีดความสามารถในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของไทยเริ่มจำกัดเพราะว่าเพดานมันแคบลงโดยคาดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายอีกเพียงหนึ่งครั้งสู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าวัฏจักรการเก็งกำไรในบอนด์ขาลงหรือดอกเบี้ยขาลงใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วแล้วก็มองเชิงลบว่าบอนด์ยิลด์ของไทยปรับขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนปีหกแปดมาแล้วกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
ค่ะทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนฟินโนมิน่านะคะก็คือคุณชยนนท์รักการจันนันท์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารมีการเปิดเผยถึงสถานการณ์การเทขายพันธบัตรสหรัฐในปัจจุบัน บอกว่ามีสาเหตุมาจากความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลา อิหร่าน แล้วก็ประเด็นเรื่องของกรีนแลนด์รวมถึงความสัมพันธ์ที่แย่ลงนะคะขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่าเนโตนั่นเอง ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยทำให้นักลงทุนมองว่าเป็นสัญญาณลบต่อความเชื่อมั่นของการถือครองสินทรัพย์ในสกุลเงินดอลลาร์นำไปสู่การเทขายพันธบัตรจนส่งผลต่ออัตราการตอบแทนพันธบัตรหรือว่าบอนด์ยิลด์ปรับตัวสูงขึ้นตามความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับตลาดพันธบัตรไทยก็ได้รับผลกระทบในทิศทางเดียวกันค่ะแต่ว่ามีความแตกต่างในแง่ของการชดเชยความเสี่ยงที่ต่ำกว่าตามสภาวะเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามนะคะปัจจัยภายในในประเทศอย่างเช่นความไม่แน่นอนทางการเมืองของเราก็ยังคงเป็นสิ่งที่นักลงทุนต่างชาติเฝ้าระวังเนื่องจากว่ารัฐบาลต้องรับภาระหนักในการบริหารจัดการต้นทุนการจ่ายผลตอบแทนหรือว่ายิวที่สูงขึ้นซึ่งนักลงทุนก็เลือกที่จะขายทำกำไรในตลาดตราสารหนี้และย้ายเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดหุ้นเพื่อหาผลตอบแทนที่สูงกว่านี่ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันที่ทำให้ตอนนี้หุ้นไทยก็บวกขึ้นด้วยนะคะ
ครับความผันผวนที่ยากจะคาดเดาและเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแค่การตัดสินใจของคนคนเดียวที่พร้อมจะเปลี่ยนได้ในทุกวินาทีมันเปลี่ยนโลกนะครับหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่านโยบายแล้วก็ความเกรี้ยวกราดแล้วกันใช้คำนี้ของผู้นำที่มีอำนาจสูงที่สุดในโลกอย่างทรัมป์เนี่ยมันส่งผลต่อหลากหลายตลาดทั่วโลกรวมถึงตลาดทุนแล้วก็ตลาดสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ